ใจจริงแล้วข้าอยากจะเก็บพวกเจ้าไว้ข้างๆตัว ไม่อยากให้จากข้าไปไหนไกลตัวข้าเลย แต่ชีวิตคนเราต้องเจริญขึ้น เติบใหญ่ขึ้น จริงไหมสิน ทองด้วง
พระพุทธเจ้าค่ะ
จะไปกันแล้วใช่ไหม
พระพุทธเจ้าค่ะ
มาคิดดูอีกที ข้าคิดผิดหรือเปล่าเนาะ ที่แต่งตั้งเจ้าทั้งสองคนให้มียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะพอพวกเจ้าจะมาลาข้าไปหัวเมืองเข้าจริงๆข้าก็อดที่จะใจหายไปไม่ได้ ข้าที่พวกเจ้าทุกคน ไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังเลยแม้แต่คนเดียว พวกเจ้าคงไม่รู้หรอกว่า ข้าอบอุ่นใจ และเบาใจแค่ไหน ที่มีพวกเจ้าทุกคน เป็นกำลังสำคัญในการรักษาแผ่นดิน ใจจริงแล้วข้าอยากจะเก็บพวกเจ้าไว้ข้างๆตัว ไม่อยากให้จากข้าไปไหนไกลตัวข้าเลย แต่ชีวิตคนเราต้องเจริญขึ้น เติบใหญ่ขึ้น จริงไหมสิน ทองด้วง
พระพุทธเจ้าค่ะ
แต่ก็ยังดี ที่ข้ายังเหลือท่านเจ้าพระยาพิชัย เหลือคุณพระบุญนาค เหลือคุณหลวงไกล
แล้วก็ยังเหลือลูกกับพิมานด้วยพะยะค่ะ
ก็จริงของลูกสุทัศน์
ลูกกับพิมานจะหมั่นฝึกฝนวิทยายุทธจากท่านอาจารย์ ให้เก่งเท่ากับท่านเจ้าคุณตากและคุณหลวง จะได้ช่วยเป็นกำลังถวายทูลกระหม่อมพ่ออีกสองแรงพะยะค่ะ จริงไหมพิมาน
จริงพะยะค่ะ
ไม่แน่นะสินทองด้วง อีกไม่ช้าไม่นาน ข้าจะได้ขุนศึกฝีมือดีแห่งกรุงศรีมาแทนเจ้าทั้งสองคนกลางกายข้า ขยันเข้าไว้นะลูก ขยันเข้าไว้นะพี่มาน พอเจ้าสองคนโตเป็นหนุ่ม สินกับทองด้วงก็คงจะแก่ซะละ
ขออัญเชิญ เทพบุตร เทพอัปสร